นี่ก็ชลบุรี Check it out on the floor ถ้ามึง bounce ถ้ามึงโดด yo โซนชลบุรีนี่ไม่ได้ไงไม่ได้กะโหลกนะ มึงก็ดูดิชลบุรีนะฟังยังไงก็ flow yo one แล้วก็ two แล้วก็ three แล้วก็ four แล้วก็โดด yo ฮิตกันแต่เอาไม่ได้สนโลกใครใครนะเขาก็บอกว่าแรปกูโก yo นี่กูแรปแบบฟรีสไตล์ไทยนะ bro ฮะ hit the old school yeah แบบ heavy เอามาไทยวันแต่ฟังแล้วมึงได้แรงบันดาลใจกูแรปกระจุยกระจายแบบมีสไตล์จนเกิดประกายไฟและ flow ทะลุทะลวงทะลุยทลายจนอันตรายไม่กูพังไปสองตัวก็ยังก็ฟรีสไตล์สบายใจ แต่กูพูดแต่เรื่องจริงกันทั้งนั้นนี่ไม่ได้ใจดำไอ้ท็อปมันบอกว่าถ้าไม่ใช่พี่แล้วจะมีใครทำมากูไม่เจรจากับพวกที่ไม่ได้พร้อมเข้าใจกันนะเพลงกูหยาบคายเพราะกูทำให้ลูกผู้ชายฟัง Check it out on the floor ถ้ามึง bounce ถ้ามึงโดด yo โซนชลบุรีนี่ไม่ได้ไงไม่ได้กะโหลกนะ มึงก็ดูดิชลบุรีนะฟังยังไงก็ flow yo one แล้วก็ two แล้วก็ three แล้วก็ four แล้วก็โดด yo ฮิตกันแต่เอาไม่ได้สนโลกใครใครนะเขาก็บอกว่าแรปกูโก yo นี่กูแรปแบบฟรีสไตล์ไทยนะ bro ฮะ hit the old school yeah แต่ here we go ว่าแต่มึงอะอยากเป็นพื้นหรือว่าอยากจะเป็นโจทย์อะถ้ามึงไม่ชอบก็ถือว่ามึงไม่อินนะกูไม่โกรธนะ คือกูไม่โหดหรอกแต่ว่าพวกมึงกะโหลกอะถ้ามึงไม่รู้ก็เงียบ ไอเด็กกระโปรงไอสัตว์นี่อยากจะเอี่ยวแต่มึงไม่เกี่ยวไอเสี่ยวมึงลองมาเฉียวที่ชนนะทำเป็นเฟี้ยวไอสัตว์เดี๋ยวเลี้ยวกันหน้าขมำเลยอะทำทรงมาเฟี้ยวจะเบียวจะคัดจะฟันนะจับพวกมึงมาเขกกะโหลกไอเด็กกระโปรงจับมึงกระโดดไป ราชทัณฑ์เลย
Love and love and peace กูแบบสงบกวนส้นตีนแต่เขาเป็นกูตบ อย่าคิดเที่ยวช่วยเด็กกระโปงพูดจริงๆไม่ได้ติดตลกพูดความจริงไม่มีสิทธิ์ปรากฏฟังดีๆแล้วจิตจะตก ฟังกูหลายจังหวะปีจะจบเหมือนอ่านหนังสือจบไปทีละบทรับกันทีเหมือนมีจิตสะกดทำมาซิบเอามาจิบกระดกมีแต่สิ่งที่ดีๆปรากฏ ฟังแล้ว feel เหมือนกับบทกวีอีก10 กว่าปีเป็นกวีชาดกชอบจริงๆฟังที่สีมนมนเคารพสิ่งและให้เกียรติศักดิ์ศรีอย่าให้ใครมาชี้หรือมาขีดกำหนดบทชีวิตมีขึ้นมีลงว่ะขยันไม่มีวันตกอับและกูไม่กลัวใครข่มแม่งกดไปลงแถมยังคงจมปักไม่มีคนคอยมาส่งเสียตอนอายุ16กูเหนื่อยหนักทำงานจนพบคำหนักเบาเอาสู้ไม่เคยจะบ่นว่ะผ่านความลำบากทุกบทบาทตอนทุกตอนสุขหรืออดอยากสิ่งที่มึงเจอมันตอนโตตอนเด็กกูผ่านมาหมดอะ top form ไม่มีวันหล่นว่ะ free flow กันแบบว่าโหดจัด feeling พวกกูแม่ง dope you know ไอเด็กกระโปรง
สวัสดีครับ